เปิดเผยความสามารถสุดโกงของเมนาเร่ที่เหนือกว่าความสามารถสร้างร่างแยกของคิคุบุรุและความสามารถขยายร่างของตัวแทนทีมเยอรมัน ส่วนทางนันจิโร่หายป่วยพร้อมกลับมาคุมทีมสเปนอีกครั้ง เริ่มต้นการแข่งขันเดี่ยวมือหนึ่งทีมญี่ปุ่นปะทะทีมสเปนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย หลังจากการแข่งขันคู่มือหนึ่งจบลงไปเป็นที่เรียบร้อย โดยชัยชนะของทีมญี่ปุ่นเข้าสู่การแข่งขันเดี่ยวมือหนึ่งผู้บรรยายสนามได้ประกาศว่าขณะนี้เป็นการแข่งขันเดี่ยวมือหนึ่งผู้เข้าแข่งขันลงสนามได้ แต่แล้วมีเสียงชายคนหนึ่งพูดแทรกทุกคนถึงกับตกใจ ภาพได้ตัดมาเป็นบุคคลที่มีหน้าตาคล้ายกับเมนาเร่ได้พูดว่าทุกคนขอโทษที่ให้รอนานนะ ทางผู้ชมในสนามถึงกับตกใจฮะเมนาเร่กัปตันทีมสเปนมีถึง2คนเลยอย่างนั้นหรอ แล้วหนึ่งใน2คนนั้นใครจะลงแข่งขันล่ะ จากนั้นเมนาเร่ที่นั่งอยู่ข้างสนามได้ส่งแร็กเก็ตให้กับเมนาเร่คนที่เพิ่งเข้ามาในสนามแข่ง ผู้ชมในสนามถึงพูดว่าถ้าดูจากสีหน้าของผู้เล่นทีมสเปนแต่ละคนคงเห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขาก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยสินะ โทคุงาวะได้เข้ามาพูดคุยกับสองพี่น้องเมนาเร่ว่าถึงแม้หน้าตาจะเหมือนกันฉันก็ไม่สนมาเริ่มการแข่งขันกันเถอะอันโตนิโอเมนาโดเร่จากนั้นกรรมการในสนามได้บอกว่าการแข่งขันเดี่ยวมือหนึ่งที่ญี่ปุ่นโทคุงาวะคาซิยะกับอันโตนิโอเมนาเร่ทีมสเปนเริ่มได้ทีเซตแมตช์ทีมญี่ปุ่นเป็นฝ่ายเสิร์ฟเมนาเร่ที่นั่งอยู่ข้างสนามได้พูดขึ้นว่าคาซิยะสีหน้าของนายมันฟ้องเลยว่าพกความมั่นใจและตั้งใจมาอย่างเต็มที่เลยสินะโทคุงาวะได้พูดขึ้นว่าฉันจะให้พวกนายเห็นความสามารถของฉันที่มีอยู่เป็นสิ่งตอบแทนก็แล้วกัน ทางเมนาเร่ที่อยู่ในสนามได้ตอบกลับไปว่าสิ่งที่นายพูดถึงมันนั้นเป็นแค่ความฝันไม่มีทางทำแบบนั้นได้หรอกทางโทคุงาวะได้โยนลูกแล้วก็สะดวกไปทางเมนาเร่ได้ตีโต้กลับไปอย่างง่ายดายผู้ชมในสนามได้พูดว่าดูนั่นสิทางทีมสเปนอ่านทางได้อย่างง่ายดายเลยล่ะโทคุงาวะได้เข้ามารับลูกแล้วพูดขึ้นว่าและประโยชน์หน้าคิริฮาระเห็นแบบนั้นเธอก็พูดว่าเยี่ยมไปเลยครับรุ่นพี่โทคุงาวะถ้าตีลูกไปทิศทางตรงข้ามแบบนี้อีกฝ่ายเข้ามารับลูกได้ยากแน่เบียรินได้พูดถึงโทคุงาวะว่านั่นก็คือจุดแข็งของโทคุงาวะการชิงจังหวะเปลี่ยนรับเป็นรุกได้อย่างง่ายและก็รวดเร็วเสมือนกับการช่วงชิงเวลาของอีกฝ่ายไปในเวลาเดียวกันเมนาเร่ได้พูดขึ้นว่า จะชิงเวลาของฉันไปอย่างนั้นเหรอเวลาเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ นายนี่ประหลาดจังเลยนะแต่ฉันไม่อนุญาตให้นายทำแบบนั้นได้หรอกถามรีฟจากนั้นเวลาในสนามได้ถูกหยุดลงไปชั่วขณะหนึ่งเมนาเร่ได้กระโดดข้ามเน็ตเดินไปหาโทคุงาวะและเดินอ้อมไปด้านหลังแสยะยิ้มเบาๆและเดินกลับไปอย่างเลือดเย็นเมนาเร่ได้พูดว่าเอาล่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลา Time start เมนาเร่ได้ตีลูกออกไป ลูกนั้นได้พุ่งผ่านไปที่หน้าโทคุงาวะอย่างรวดเร็ว เจมาถึงกับว่าเยี่ยมไปเลย จู่โจมแบบเงียบๆนี่แหละ สไตล์การเล่นที่ถนัดของนาย แต่โทคุวะอ่านเกมออกได้ใช้ back pole โต้กลับ โทคุงาวะพูดว่า ฉันจะทำให้พวกนายเห็นฝีมือที่แท้จริงของฉัน กลายเป็น 15-0 ทีมญี่ปุ่น ดุกถึงกับพูดว่า ตอนนี้โทคุงาวะก้าวไปถึงอาชูราได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วสินะ เบียวลินได้พูดเสริมอีกว่า ตัวเขานั้นเป็นเสมือนอาชูราที่มีอาวุธนับพันเล่มอยู่เคียงข้างกายของเขา และภาพได้ตัดย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีก่อน ใบหน้าของโทคุงาวะมีสีหน้าที่ตกใจเป็นอย่างมาก เขาได้พูดถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นว่า ถ้าฉันไม่เห็นสิ่งนี้ ฉันคงเข้าใจผิดมาโดยตลอด ที่แท้พวกนายปกปิดทุกคนมาโดยตลอดอย่างนั้นหรอ และภาพตัดมาที่ฝาแฝดเมนาเร่ที่มีสีหน้าตกใจเช่นกัน โทคุงาวะได้พูดถึงเหตุการณ์นั้นว่า ฉันกำลังคิดว่าสิ่งที่นายทำนั้นไม่ถูกต้อง เพราะใบหน้าของนายเหมือนกับพี่ชายนั้นมาก ก็คือหมายถึงอันโตนิโอเมนาเร่ที่กำลังแข่งกับโทคุงาวะอยู่นะครับ และภาพตัดไปที่สนามแข่ง โทคุงาวะกำลังแข่งกับเมนาเร่ โทคุงาวะได้ตีลูกอย่างเฉียบขาด ลูกได้พุ่งผ่านหน้าเมนาเร่ไปอย่างรวดเร็ว เมนาเร่ได้ตีลูกโต้กลับไปด้วยการตีลูก drop shot หย่อนลูกเบาๆไปที่หน้าเน็ต โทคุงาวะอ่านเกมออกได้ spin ตัวโดดขึ้นบรรจงหัว smash ไปอย่างแรง กลายเป็นเกมที่ญี่ปุ่นขึ้นนำ3-0 เกม ทางผู้ชมในสนามถึงพูดว่าน่าทึ่งมากๆ โทคุงาวะสามารถจัดการผู้เล่นอย่างเมนาเร่ได้อย่างอยู่หมัดเลย อย่างสาวๆที่กำลังชมเกมอยู่ได้พูดขึ้นว่าว้ายทั้งหล่อทั้งเท่เป็นอะไรที่อัศจรรย์มากเลยล่ะ จูโดที่กำลังถือธงชาติที่สเปนได้พูดขึ้นว่า จนถึงรอบสุดท้ายที่ญี่ปุ่นยังกุมความได้เปรียบอยู่สินะ ผู้เล่นอย่างโทคุวะก็ดูน่าจะแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากเลยล่ะ โรเบลได้หันหน้าไปถามเมนาเร่อีกคนที่นั่งอยู่ข้างสนามว่า นายไม่รู้สึกประหลาดใจบ้างเลยหรอเมนาเร่ เมนาเร่ตอบกลับไปว่าที่จริงฉันไม่รู้สึกประหลาดใจมากขนาดนั้นหรอก เพราะฉันน่ะรู้จักเขาเป็นอย่างดี ทั้งนิสัยและความมุ่งมั่นของเขา แบมเบอรี่ได้พูดแทรกขึ้นว่าอันที่จริงจูนิโอและฉันสังเกตเห็นรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับตัวตนของนาย ก็เลยตรวจสอบทุกอย่างที่มาที่ไปทั้งหมดเกี่ยวกับตัวนาย ฉันต้องขอโทษด้วยนะ เมนาเร่ตอบไปว่าฉันก็รู้ในสิ่งที่พวกนายทำนั่นแหละ แต่ฉันก็ไม่โกรธอะไรหรอก จูนิโอได้พูดแทรกขึ้นมาว่า แล้วต่อจากนี้ไป ถ้านายมีเรื่องอะไรแล้วก็มาปรึกษากับพวกฉันได้ตลอดเลยนะ เพราะเป็นสิ่งที่ดี จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับนายเสมอแหละ เมนาโดเร่ได้ตอบกลับไปว่า ขอโทษด้วยนะทุกคนที่ฉันปกปิดเรื่องนี้มาโดยตลอด ฉันต้องขอโทษจริงๆจากใจเลยนะ เจมาเลยบอกว่า ตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำคือ เราต้องชนะร่วมกัน และมุ่งเป้าหมายไปที่สิ่งนั้นก่อนเป็นอันดับแรก ซีด้าได้เข้ามาบอกกับเจมาว่า ผู้ชายคนนั้นกำลังกลับมาแล้วนะครับ ซึ่งเรียวกาได้กลับสู่สนามแข่ง และพูดว่าโย่ ฉันกลับมาแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าการแข่งขันพวกเราจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบสินะเนี่ย เมนาเร่ได้เข้ามาถามเรียวกะว่าเรียวกะกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วอาการของโค้ชนันจิโร่เป็นยังไงบ้างล่ะ เรียวกะได้ตอบกลับไปว่า ตอนนี้ร่างกายของเขาเริ่มดีขึ้นอย่างมาก แล้วเขากำลังจะกลับมาแล้วล่ะ ตอนนี้เจ้าตัวเล็กกำลังรอเขาเตรียมตัวอยู่นะและภาพตัดไปที่โรงพยาบาล เรียวมะกำลังนั่งรอเรียวมะด้วยสีหน้าที่กังวล แล้วได้นึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา สมัยที่นันจิโร่สอนเรียวมะเล่นเทนนิสตั้งแต่เด็กๆ จนถึงสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วได้พูดว่า ตอนนี้ตัวเราได้เติบโตขึ้นแล้วสิ มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม นันจิโร่ได้ตะโกนบอกเรียวมะว่า เฮ้เรียวมะลุกขึ้นได้แล้ว จะมัวนอนหลับไปถึงไหนกัน เทนนิสน่ะกำลังรอพวกเราอยู่นะ ก็เป็นอันจบในมังงะในตอนนี้ไปครับก็จบไปแล้วสำหรับสรุปมังงะในตอนที่ 445 ถึง 416 ด้วยกันนะครับผม พอดีขออภัยอย่างยิ่งครับที่แอดโหหายไปนานเลยนะพอดีแอดคือติดธุระแล้วก็พอดีเปิดธุรกิจใหม่ก็เลยทำให้เสียเวลาแบบอย่างมากครับ แต่ตอนนี้คือสถานการณ์เริ่มปกติแล้วแอดก็จะกลับมาคลิปแบบปกติแล้วนะครับผมก็ติดตามได้นะครับ ในมังงะประจำเดือน 2 ตอนนะครับ 2 ตอนที่เกิดขึ้นในมังงะที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวแอดจะพยายามลงคลิปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมส่วนตอนต่อไปก็แน่นอนครับคือแอดได้โพสต์ในเพจนะว่าสภาพมังงะในตอนนั้นจะเป็นยังไงนะครับคือในตอนนี้เราเห็นว่าโทคุงาวะครับโหได้เปรียบสุดๆเลยนะครับแต่ว่าในตอนถัดไปโอ้โหโทคุงาวะนี่โดนจัดหนักจัดเต็มเลือดอาบนะครับสำหรับการโต้กลับของเมนาโรเร่นะครับผมอันนี้ก็คืออย่างที่แข่งขันก็รู้ผลแล้วล่ะครับทุกคนก็จะรู้ว่าใครชนะนะครับผมฉะนั้นก็ต้องรู้อีกทีว่าแข่งขันจะสูสีประมาณไหนนะครับก็นั่นแหละคนที่ไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นโทคุงาวะที่เป็นตัวละครเรื่องนี้คือเอาใจช่วยตัวละครนี้ไปว่าเอาไปอะจะสุดๆขนาดไหนก็ลุ้นกันต่อไปนะครับแล้วต้องการให้แอดลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรหรือสอบถามพูดคุยได้สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยครับผมหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับมาแลกเปลี่ยนกันว่ามันยังไงต่อเรื่องนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวแอดจะพยายามตอบครบทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับแอดหน่อยนะครับผมแล้วก็มีทางเพจด้วยครับทางเพจชื่อว่า Med-Sci มังงะแอนด์ช็อปเข้าไปกดถูกใจนะครับก็จะอัปเดตข่าวสารมากับในทาง YouTube เลยนะครับเราจะมีในส่วนของ TikTok ด้วยครับ TikTok ด้วยคือ Med-Sci 999นะผมอันนี้ก็เข้าไปรับชมคลิปแล้วก็เหมือนกับในข้อมูลที่ข่าวสารเกี่ยวกับในช่องทางที่พูดไปก่อนอันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีสินค้าด้วยครับสินค้าของตัวตรงนี้นะจะมีอย่างเช่นเสื้อคลุมของโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อคลุมของโรงเรียนเฮลเทโรงเรียนสาธิตไคหรือว่าจะเป็นโรงเรียนของเซงาคุนะครับผมก็จะมีส่วนของทีมญี่ปุ่นและทีมเยอรมันด้วยโดยเฉพาะทีมเยอรมันเนี่ยโอ้โหสียังสวยเลยครับอันนี้แอดได้อุดหนุนมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยคือสินค้าก็โอเคใช้ได้เลยนะครับผม แล้วจะมีหนังสือการ์ตูนนะครับหนังสือการ์ตูนของการ์ตูนเรื่องนี้ครับคือจะออกช้าหน่อยแต่ว่าก็เก็บสะสมได้นะครับผมอันนี้ก็แอดก็ได้ทิ้งไว้เหมือนกันครับแล้วจะมีในส่วนของสินค้าอย่างเช่นพวงกุญแจหรือว่าเป็นโมเดลครับอันนี้สวยๆงามๆแล้วน่ารักน่ารักแบบนี้ ถ้าใครชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็เก็บไว้เลยครับอันนี้นะครับอันนี้ก็แอดได้ทิ้งไว้เหมือนกันนะครับ ฝากสินค้ากับการ์ตูนเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่แอดได้ทำสรุปมังงะล่าสุดไปนะครับผมเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์กันเลยครับเริ่มกันที่คอมเมนต์ที่บอกว่าโทคุงาวะมีสภาวะไร้ติหรือสภาวะอื่นหรือเปล่าครับอ๋อหมายถึงสภาวะไร้ติที่เจอบ่อยๆในการแข่งขันแบบ World Cup ใช่ไหมคือ World Cup คือจะเห็นว่าตัวละครแทบเกือบเยอะมากเลยครับที่ว่าสามารถเข้าถึงสภาวะไร้ทิฏฐิได้ไม่ว่าจะเป็นคินทาโร่จะเป็นซิกฟรีดหรือจะเป็นตัวละครอย่างโอนิและคิวพีเงี้ยก็สามารถเข้าถึงสภาวะไร้ทิฏฐิได้เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าแอดมองดูแล้วถ้าโทคุงาวะเข้าสู่สภาวะไร้ทิฏฐิมันก็จะซ้ำซ้อนครับแอดคิดว่าน่าจะไม่ถึงสภาวะไร้ทิฏฐิแต่จะเป็นสภาวะที่เหนือกว่าสภาวะไร้ทิฏฐิอีกนะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวแอดน่าจะเป็นแบบว่าอาชูราร่างอวตารอย่างเงี้ยแอดคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นครับคือในการแข่งขันที่ตอนล่าสุดแล้วก็ตอนก่อนอันนี้นะเราเห็นว่าอาโทคุงาวะได้เข้าสู่สภาวะอาชูราและอาชูราคือเป็นร่างอวตารเนี่ยน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะคือออกทางเวนนะมากกว่าไม่น่าจะมาเกี่ยวกับสภาวะไร้ทิฏฐิเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้คือจะซ้ำซ้อนเกินไปนะครับแอดคิดว่าน่าจะไม่มีนะผมอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของแอดนะครับต่อมาครับเป็นคอมเมนต์สองว่าแอดครับเรียงลำดับความเก่งให้หน่อยครับยูกิมุระอาโตเบะฟูจิซาราดะชิไรชิคินทาโร่อากุสึในความคิดของแอดใครเก่งสุดครับเรียงลำดับให้ทีครับโอ้โหจัดอันดับยากครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าใครจะเก่งไม่เก่งเนี่ยมันก็วัดกันยากนะแต่ว่าถ้าดูจากความสามารถณตอนนี้นะครับที่ลงแข่งขันครับคืออันดับหนึ่งในนี้แอดคิดว่าน่าจะเป็นคินทาโร่นะครับคือคินทาโร่เป็นตัวละครที่มีพรสวรรค์ที่สุดในตัวละครทั้งหมดเพราะว่าเขาเล่นเทนนิสไม่ถึง1ปีด้วยซ้ำแถมตัวละครตัวเนี้ยยังมีฝีมือที่ใกล้เคียงกับเรียวมาอีกแอดคิดว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งครับรองมาก็จะเป็นยูกิมุระครับคือยูกิมุระถามว่าเก่งไหมเก่งครับแต่ว่าในภาคนี้โอ้โหซวยไปหน่อยเจอคู่แข่งอย่างเช่นเทสึกะอย่างเงี้ยเจอตัวละครที่แข็งแกร่งอย่างเช่นวอล์กเงี้ยทำให้ตัวเขาโอ้โหซวยๆพอๆกับโทคุงาวะเลยทำให้เจอกับตัวละครที่การขันอะไรแบบเนี้ยพ่ายแพ้ไปเกือบเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าทำไมอาโตเบะกับยูกิมุระแข่งกันปุ๊บสองตัวนี้ก็คือว่าตัวละครฝีมือใกล้เคียงกันแต่ว่าใน The Movie นะครับใน Movie ที่ภาคที่อาจารย์ได้กำหนดไว้คือว่าเป็นภาคที่เกิดขึ้นหลังจากภาค World Cup สิ้นสุดลงซึ่งยูกิมุระก็สามารถที่จะเอาชนะอาโตเบะได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นเพราะว่าเนื้อเรื่องณตอนนั้นคืออาโตเบะยังไม่แสดงความสามารถที่สุดโหดก็คือเอาความสามารถของอนาคตมาใช้ อันนี้ก็ยังวัดกันไม่ได้นะครับแต่ว่าแอดคิดว่าถ้าอิงจากผลการแข่งขันคือยูกิมุระก็จะเก่งกว่าอาโตเบะนะครับ ส่วนอันดับที่3นะครับก็เป็นอาโตเบะนั่นแหละลูกรักสุดรักเลยของอาจารย์แกเลยนะครับโดยพี่แกสามารถนำพลังอนาคตมาใช้ในตอนแข่งขันณปัจจุบันได้ อันนี้คือไม่รู้อัศจรรย์หาความขี้โกงของแกมาได้ยังไงครับ แล้วก็อันดับที่ 4 อันนี้แอดลังเลนะครับ ไม่ฟูจิก็ซาดะ แต่แอดคิดว่าซาดะน่าจะฝีมือที่แข็งแกร่งกว่าฟูจิ เพราะว่าด้วยสไตล์การเล่นของเขาคือมีทั้งสไตล์การรุกการรับที่แบบโอ้โหแบบหลายมิติมาก แอดคิดว่าซาดะน่าจะสามารถที่จะเอาชนะฟูจิได้ เพราะว่าซาดะเคยเอาชนะเทสกะมาแล้ว สไตล์การเล่นคือสามารถตอบโต้เทสกะได้ทุกกรณีเลยแอดคิดว่าซาดะน่าจะเหนือกว่าครับ ส่วนอันดับต่อไปฟูจิกับชิราชิ ซึ่งฟูจิกับชิราชิเคยแข่งขันกันมาแล้ว แต่ฟูจิอ่ะถ้าเจอกันอีกรอบนึงเขาก็สามารถที่จะเอาชนะชิราชิได้ แต่เป็นเวอร์ชั่นเดิม ชิราชิเวอร์ชันใหม่คือเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่น ให้คล้ายๆกับผู้เล่นชิคเทโนจิทั้งโรงเรียนได้ อันนี้ก็เป็นฝีมือที่แบบใกล้เคียงกันมาก ซึ่งถ้าแอดจะเลือกนะครับก็แอดขอเลือกฟูจิแล้วกันนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ส่วนตามด้วยก็คือจะเป็นชิราชิและตามด้วยอาคุสึนะครับอาคุสึเป็นตัวละครที่โอ้โหไม่น่ารีบตัดจบเลยคือพี่แกก็ทุ่มเทสุดความสามารถกับอามาดิอุสแล้วก็ถูกส่งตัวกลับไปที่ญี่ปุ่นครับเพราะว่าร่างกายของพี่แกบาดเจ็บเพราะใช้สภาวะอารยวิญญาณมากเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตามที่แอดคิดไว้นะครับ คือถ้าใครคิดเห็นแตกต่างไงก็ลองคอมเมนต์ดูได้เลยนะครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่3บอกว่าไม่ได้ตามนานอะไรคือสั่นพ้องว่าต่างจากซินโคยังไง คือมันความจริงแล้ว2ตัวเนี้ยสองสภาวะเนี้ยมันก็เหมือนกันแหละ แต่ว่าสภาวะการซินโคคือแบบว่าเป็นการแบบว่า2จิต2ใจรวมเป็นหนึ่งเดียว คือการแข่งขันคือไม่ต้องผ่านการสื่อสารอะไรทั้งสิ้นเลย คือสามารถที่จะเคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณไปได้เลย แต่สภาวะการสั่นพ้องเนี่ยถ้าที่แอดดูมาแล้วก็เข้าใจแล้วคือจะเป็นสภาวะการเล่นคู่ที่เหนือกว่าสภาวะซิงโคอีกนะครับ คือจะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5นะครับ แต่ว่าสภาวะเรื่องของการสั่นพ้องเนี่ยมันจะใช้ Six Sense คือประสาทสัมผัสทั้ง6ด้วยอันนี้ก็เลยเป็นสภาวะที่การเล่นคู่ที่เหนือกว่านะครับ อันนี้เท่าที่แอดดูมาแล้วก็เข้าใจน่าจะแบบนี้นะครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันแล้วบอกว่า QP ปะทะเรียวกะแอดคิดว่าใคร ผมว่าทั้งสองคงโหดมากเลยนะแอดอ๋อหมายถึง2คนนี้แข่งกันใช่ไหมอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับ คือเรียวกะเขาสามารถจะขโมยความสามารถและสไตล์การเล่นไปได้เลย คือช่วงชิงไปเลย ซึ่ง QP สไตล์การเล่นคือเขาจะเป็นแบบว่าเป็น Analysis Delta คือเขาตีลูกอย่างเฉียบขาดและแม่นยำ แล้วก็อย่างที่2คือสามารถเข้าสู่สภาวะไร้มิติที่สุดโกงที่สุดในสภาวะไร้มิติที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแอดคิดว่าถ้าเป็นเรียวกะแล้วก็แน่นอนความสามารถของ QP จะถูกขโมยไปอย่างสิ้นเชิงแล้วก็ขโมยเป็นของตัวเองด้วยแอดคิดว่าเรียวกะน่าจะชนะอย่างสมบูรณ์แบบนะครับตัวละครอย่างเรียวกะก็มีแค่ตัวละครเดียวที่จะเอาชนะเขาได้คือเรียวมะนั่นแหละครับคือเรียวมะก็เลียนแบบเรียวกะอีกทีแล้วก็ค่อยมาดูกันอีกทีว่า2ตัวละครเนี้ยถ้าเจอกันแน่นอนว่ามันต้องเวอร์กว่า The Movie เนอะคือ The Movie แค่ตีกันเนี่ยขึ้นซัดขึ้นซากแล้ว น้ำท่วมอย่างเงี้ยตีกันใต้น้ำอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นการแข่งขันใน World Cup แอร์คิดว่าโคตรเวอร์แน่นอนครับคือจะเป็นเวอร์สุดท้ายที่อาจารย์จะส่งท้ายให้กับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแอดคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ครับก็รอชมด้วยนะครับสำหรับเรียวมะพระเดียวกะแอดคิดว่าน่าจะประมาณต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าครับลืมบอกไปเลยว่าแอดลืมบอกไปว่าอาจารย์แกได้ประกาศมาว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมังงะนะครับจะจบนะครับในประมาณปีหน้านะครับผมคือแอดลืมบอกนะครับคือมังงะของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับจะจบในกลางปีหน้าหรือประมาณต้นปีหน้านั่นแหละครับก็ประมาณนี้นะครับผมนี้แอดลืมประกาศนะว่าการ์ตูนเรื่องนี้ครับ New Prince of Tennis จะจบในปีหน้านะครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ